ปลาทองท่องนิยาย
บทที่หกสิบเจ็ด ถวายบังคมฝ่าบาทกระหม่อมเป็นตัวแทนของฮ่องเต้ซ่งจงเหลินแห่งแคว้นซ่งถือสารเจรจาสงบศึกมาถวาย ขอฝ่าบาทได้โปรดทอดพระเนตรด้วยเถิดพะยะค่ะ ฉูกงกงทรุดเข่าลงกราบทูลพร้อมกับถือจดหมายสารชูขึ้นเหนือศีรษะเหนือตัวสั่นเทาอย่างยากจะระงับฮ่องเต้แคว้นจินผู้นี้รอบกายเต็มไปด้วยกลิ่นอายสังหารเข้มข้นทำให้รู้สึกกดดันจนแทบหายใจไม่ออกซึ่งกลิ่นอายประเภทนี้ในเหนือหัวของตนไม่เคยมี หวานเอี้ยนเหอเจียนส่งสายตาไปยังจามินท่านอัครเสนาบดีรีบลุกขึ้นไปอย่างรู้หน้าที่เดินออกไปรับจดหมายสารและเปิดออกอ่านเสียงดังเพื่อให้ทุกคนในที่ประชุมได้สดับฟังพร้อมกัน เราซ่งจงเหลินแห่งฮ่องเต้แคว้นซ่งเขียนจดหมายสารฉบับนี้เพื่อขอเจรจาสงบศึกแด่ฮ่องเต้จินฮงซีทางราชสำนักตาซ่งน้อมส่งเครื่องราชบรรณาการเป็นจำนวนหนึ่งล้านตำลึงทอง ผ้าไหมควรเมืองจำนวนห้าแสนพับ พร้อมทั้งยินดีส่งตัวองค์หญิงเจิ้นผิงพระธิดาองค์โตให้อภิเษกเชื่อมสัมพันธ์ไปยังแคว้นจิน ทดแทนองค์หญิงหวานหนิงที่สิ้นใจจากไปก่อนหน้านี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางราชสำนักจินจะเห็นแก่ความเชื่อมสัมพันธ์อันดีระหว่างสองแคว้นที่เคยมีมาแต่อดีต โปรดยั้งมือไว้ไมตรียุติสงครามแต่เพียงเท่านี้ ภายหลังจากจามินอ่านข้อความในจดหมายสารจบความเงียบพลันลอยตัวเข้าปกคลุมทั่วท้องพระโรงเรื่องเงินและผ้าไหมที่เป็นเครื่องบรรณาการนั้นทุกคนล้วนเข้าใจได้แต่เรื่องส่งตัวองค์หญิงองค์ใหม่ให้มาอภิเษกกับฝ่าบาทแต่ละคนฟังแล้วถึงกับพูดสิ่งใดไม่ออกเหล่าแม่ทัพแคว้นจินที่นั่งอยู่ในที่นี้มีผู้ใดบ้างไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วแม่ทัพเจ็ดที่ร่วมเป็นร่วมตายกับพวกเขาก็คือองค์หญิงหวันหญิงแห่งแคว้นซ่งคู่มั่นคู่หมายของฝ่าบาทตั้งแต่การเจรจาเชื่อมสัมพันธ์เมื่อสามปีก่อนตอนนี้นางยังไม่ตายหนำซ้ำฝ่าบาทยังโปรดปรานรักใคร่จนแทบจะกลืนกินเอาไว้ในปากยังไม่นับรวมขุนนางแม่ทัพและเหล่าทหารแต่ละคนล้วนเคารพเทิดทูนนางหากต้องมีการเปลี่ยนตัวฮองเฮาแคว้นจินกระทันหันเกรงว่าองค์หญิงอะไรนั่นคงไม่อาจเป็นที่ยอมรับได้โดยง่าย ขณะที่เหล่าขุนนางและแม่ทัพต่างพากันกลุ้มกังวลตรงข้ามกับหวันเอี้ยนเหอเจนอย่างสิ้นเชิงริมฝีปากทรงเสน่ห์ผุดรอยยิ้มยกที่มุมปากจางๆแล้วกล่าวว่า เรารู้แล้วพวกท่านกลับไปก่อนเถิดเรื่องใหญ่เพียงนี้คงต้องใช้เวลาใคร่ครวญสักหน่อยแล้วเราจะตอบสารกลับไป รับด้วยเกล้าพะยะค่ะเช่นนั้นกระหม่อมขอทูลลา ฉูกงกงลอบระบายลมหายใจออกมาอย่างโล่งอกพลางประสานมือคำนับ จากนั้นก็ล่าถอยออกไปพร้อมกับฟางกวน ขณะทูตจากตาซ่งกลับออกไปหมดแล้ว หวานเอี้ยนเหอเจียนจึงผินหน้าเอ่ยเรียกฮูหยินออกมา อย่างฟานอี้ยังคงรวบผมและสวมอาภรณ์แบบบุรุษ เดินกลับออกมานั่งข้างกาย ร่างสูงใหญ่ดังเดิม ทางแววตาและสีหน้าสงบนิ่ง ไม่แสดงอารมณ์ให้เห็นแม้แต่น้อย ฮูหยินคงได้ยินหมดแล้ว ไม่ทราบว่าคิดเห็นเป็นเช่นใด ถามออกไปพร้อมด้วยรอยยิ้มกว้าง หัวใจก็เต้นกระหน่ำรอฟังคำตอบด้วยความคาดหวัง ในความคิดของหม่อมฉันฝ่าบาทควรรับตัวเจินผิงเอาไว้เพคะ รอยยิ้มกว้างของหวันเอี้ยนเหอเจียน พันผนึกค้าง สีหน้าเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นดำดิ่งลงเรื่อยๆพลางถอนมือออกจากหน้าตักอันนุ่มนิ่ม ฮูหยินอยากให้ข้าตอบรับการแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์กับองค์หญิงอะไรนั่นจริงๆหรือ เสียงทุ้มอันแหบแห้ง เอ่ยถามอีกครั้ง หวังให้เพียงเมื่อครู่ตนเองหูฝาดไป เพคะ หม่อมฉัน หวัดเอี้ยนเหอเจียนมิอาจทนฟังจนจบประโยคได้สะบัดหน้าหันกลับไป ในตาสีเทาจางอัดแน่นด้วยโทสะความน้อยใจ ก่อนตะเบงเสียงดังลั่น เลิกประชุม เจ้าใหญ่เตรียมม้าข้าจะไปค่ายทหาร จากนั้นก็เดินกระแทกเท้าหนักๆลุกออกไปทันที ทิ้งเหลือให้เหล่าขุนนาง และแม่ทัพหลายสิบคน หันมามองหน้ากันด้วยความงุนงงตกใจ อย่างฟานอี้ผงะไปเล็กน้อย ไม่ค่อยเข้าใจสถานการณ์นัก ว่านางทำอันใดผิดไป จึงหันไปถามจาชัย ขยับปากถามโดยไม่ออกเสียง ฝ่าบาทเป็นอะไร จาชัยยกมือนวดขมับเบาๆ แล้วลุกขึ้นมาเดินกระซิบบอก เกรงว่าฝ่าบาทคงงอนท่านแม่ทัพเจ็ดแล้วขอรับ งอน ใช่ขอรับ งอน หรือเรียกอีกอย่างว่า น้อยใจ อะไรประมาณนี้ขอรับ จ่าชัยรีบอธิบายขยายความอย่างใจเย็น แม่ทัพเจ็ดเป็นถึงสตรีก็จริงแต่ว่านางมีนิสัยองอาจ พึงผายราวกับบุรุษคงไม่อาจคิดเล็กคิดน้อย กับความรู้สึกละเอียดอ่อนประเภทนี้ แล้วข้าไปทำอะไรให้เขาน้อยใจกันเล่า เรียวคิ้วงดงามขมวดย่นเข้าหากันเป็นปมแน่น ก็ท่านแม่ทัพเจ็ดเต็มใจให้ฝ่าบาทแต่งงานกับสตรีอื่น อ๋อ ข้าเข้าใจแล้ว ขอบคุณท่านมาก ท่านจ่าชัยนี่ช่างรอบรู้จริงๆ กล่าวจบแล้วก็เดินออกไปด้วยรอยยิ้มผุดพราย จ่าชัยมองตามหลังไป ส่ายศีรษะบางเบาด้วยความจนใจเราคนเอ็นดู หากเขาไม่รีบอธิบาย คาดว่าฝ่าบาทคงต้องแง่งอนภรรยาไปจนถึงปีหน้าเลยกระมัง ค่ายทหารกองทัพจินที่ราบนอกเมืองฝูแม่ทัพผู้บัญชาการทั้งสี่คนยืนมองดูการต่อสู้อันดุเดือดในสนามด้วยความเป็นห่วงและเกิดกลุ้ม ทว่าหาใช่เป็นห่วงนายเหนือหัวของพวกตนไม่แต่เป็นห่วงเหล่าคู่ต่อสู้ของฝ่าบาทมากกว่า หลังจากออกมาที่ประชุมเช้าด้วยโทสะก็เสด็จมุ่งตรงมาที่นี่และมีรับสั่งเรียกรวมพลทหารในหน่วยที่เจ็ดแจ้งว่าวันนี้พระองค์จะทำการทดสอบฝีมือทหารในหน่วยนี้โดยการต่อสู้ด้วยมือเปล่าด้วยพระองค์เองเนื่องจากช่วงก่อนหน้านี้ฝ่าบาทเข้าพระทัยว่าแม่ทัพเจ็ดตายจากไปแล้วก็มีรับสั่งให้โยกย้ายทหารในหน่วยที่เจ็ดทั้ง แปดหมื่น นาย ให้มาอยู่ใต้บัญชาของพระองค์โดยตรงและในตอนนี้ทหารในหน่วยที่เจ็ดกำลังถูกฝ่าบาททดสอบอย่างหนักหน่วงไล่มาตั้งแต่เหล่ารองแม่ทัพจนไปถึงบรรดาในกองหัวหน้าหน่วยต่างๆแต่ละคนล้วนมีสภาพไม่ชวนมองอย่างยิ่งตั้งแต่เคลื่อนพลออกจากแคว้นจินจนมาถึงตอนนี้นับเป็นเวลาราวสามเดือนเกือบสี่เดือนทุกคนยังไม่มีสภาพสะบักสะบอมยับเยินเท่าวันนี้วันเดียวเลยกระทั่งดวงอาทิตย์คล้อยต่ำใกล้ลาลับขอบฟ้าเหล่าทหารเวรยามพากันเดินจุดคบไฟรอบสนามจนสว่างไสวฝ่าบาทก็ยังไม่หยุดการต่อสู้หนำซ้ำแต่ละฝ่ามือที่ซัดออกไปก็คล้ายจะยิ่งรุนแรงขึ้นทุกที พี่ใหญ่ ข้าว่าพวกเราไปตามเจ้าเจ็ดมาดีหรือไม่ไม่อย่างนั้นทหารในหน่วยนี้คงได้นอนหยดชกกันหมด ไม่ต้องออกไปทำศึกใหญ่กันแล้ว หัวหน้ารองหันไปเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงหนักใจ ไม่มีรับสั่งเจ้ากล้าไปหาเจ้าเจ็ดตามลำพังหรือ หัวหน้าใหญ่ไม่ตอบหากแต่เลิกคิ้วย้อนถามแทนแม่ทัพรองเงียบไปทันทีเป็นเรื่องจริงโดยแท้หากเขาบุ่มบับไปพบเจ้าเจ็ดตามลำพังคงมีสภาพสะบักสะบอมยับเยินต้องกลายเป็นเขาอย่างแน่นอนผู้ใดในกองทัพจินไม่รู้ว่าฝ่าบาทเป็นสามีที่ขึ้นชื่อเรื่องความขี้หึงอย่างยิ่ง แม่ทัพห้ากับแม่ทัพหกพยักหน้าเห็นด้วยผู้ใดจะขวัญกล้าหาเรื่องใส่ตัวกันเล่าดังนั้นจึงได้แต่ยืนกอดอกสลับกับทอดถอนใจต่อไปเงียบๆฟังฝ่าบาทรับสั่งเรียกขานคู่ต่อสู้ลำดับถัดไป คนต่อไป หวานเอี้ยนเหอเจียนในสภาพเปลือยกายท่อนบนหยาดเหงื่อเกาะแผงอกพราวตะโกนเสียงดังลั่นพลางโบกมือสั่งให้ทหารยามเข้ามาหามร่างรองแม่ทัพที่นอนหมอบอยู่บนพื้นให้หลบออกไป หายใจเข้าออกเสียงดังหนักหน่วงอย่างไม่สบอารมณ์ต่อยตีคนมาทั้งวันแล้วความรู้สึกมากมายที่ปะทุขึ้นมาก็ยังไม่ทุเลาเบาลง ตรงกันข้ามยิ่งเวลาผ่านไปเนิ่นนานและยังไม่เห็นวี่แววว่าภรรยาจะทำมาง้อความน้อยใจที่อัดแน่นอยู่ในอกจวนเจียนจะระเบิดเต็มทีเขาทั้งโกรธและน้อยใจภรรยาอย่างยิ่งนางบอกรักเขาแล้วไม่ใช่หรือหากนางจะไม่หึงหวงเขาก็แล้วไปเถิดแต่นี่ถึงขั้นยกสามีตนเองให้แต่งงานกับสตรีอื่นอย่างง่ายดายคิดแล้วมันน่าโมโหจริงๆบัดซบคนต่อไปยังไม่รีบเข้ามาอีกหวันเอี้ยนเหอเจียนตวาดเดือดดาลจนดวงตาแดงก่ำในที่สุดนายกองที่อยู่ลำดับถัดไปก็เดินตัวสั่นเข้ามาสีหน้าราวกับคนไม่ได้ถ่ายท้องมานานแรมเดือนแต่ว่านายกองยังไม่ทันยืนหยัดได้มั่นคงดีก็ถูกทั้งศอกทั้งเข่าของฝ่าบาทสัตว์ปะทะจนลอยแล้วลิ้วออกไปนอนกระอักเลือดอยู่บนพื้นอีกราย คนต่อไป เหล่าทหารในหน่วยที่เจ็ดแต่ละคนหัวตั้งทุกชั้นวันนี้ฝ่าบาทน่ากลัวเกินไปแล้วอีกมุมหนึ่งของสนามตรงข่ายโจโซกับซางจี้กำลังกระซิบกระซาบกันด้วยความอกสั่นขวัญผวา พวกเราจะรอดพ้นหรือไม่ ซางจี้เอ่ยถามขึ้น พวกเราอยู่ลำดับกลางๆยังต้องผ่านบรรดานายกองและทหารอาวุโสอีกมากตอนนี้ก็ค่ำมืดลงไปทุกทีบางทีวันนี้พวกเราอาจจะรอดพ้นเคราะห์กรรมไปได้ โจซัวพยักหน้าให้กำลังใจสหายเหตุใดฝ่าบาทจึงได้กลับมาดุร้ายอีกเล่า หนนี้เป็นตรงคายที่เอ่ยถามขึ้นมาบ้างจริงของเจ้าตั้งแต่เมืองลั่วหยางไล่ลงมากองทัพของพวกเราก็หักเมืองอย่างราบรื่นมาโดยตลอด ฝ่าบาทอารมณ์ดีแล้วแท้ๆแต่เหตุใดจู่ๆวันนี้กลับทรงทำท่าราวกับอยากจะหักกระดูกใครสักคนอีกแล้ว แต่เอาเถิดอีกตั้งนานก็จะถึงลำดับพวกเราเจ้าก็อย่าเพิ่งกังวลใจไป โจซัวยังปลอบใจตรงข่ายไม่ทันเสร็จในตอนนั้นเองร่างของนายกองคนหนึ่งก็ถูกหิ้วปีกหามออกไปจากสนามอีกแล้ว คนต่อไป หวันเอี้ยนเหอเจียนตะโกนเสียงดังลั่นแต่ว่าคนที่ก้าวเข้ามาในสนามลำดับถัดไปกลับเป็นสตรีร่างอ่อนแอนในอาภรณ์บุรุษสีขาวทั้งตัว นางเดินเข้ามาพร้อมกับชายผ้าดิบพันฝ่ามือทั้งสองข้างใบหน้างดงามประดับด้วยรอยยิ้มแย้มเบิกบาน คนต่อไปเป็นหม่อมฉันก็แล้วกัน ท่านแม่ทัพเจ็ดท่านแม่ทัพของพวกเรามาแล้ว เหล่าทหารในหน่วยที่เจ็ดทั้งหมดต่างโห่ร้องดีใจเวลาคนตกตะลึงเสียงดังกึกก้องโดยเฉพาะตรงคายโจโซและสางจี้ทั้งสามดีใจจนหัวตาแสบร้อนโดยเพราะก่อนหน้านี้มีข่าวลือหนาหูว่าแม่ทัพเจ็ดถูกอนุตาสังหารตายไปแล้วถึงขนาดมีทหารใจกล้าไปสอบถามกับแม่ทัพทั้งหกแต่ก็ไม่มีผู้ใดยอมบอกเล่าความจริงพิธีอภิเษกจู่ๆก็ถูกงดเว้นไป ยิ่งช่วงก่อนกรีธาทัพออกศึกฝ่าบาทมีคำสั่งโยกย้ายทหารในหน่วยที่เจ็ดมาขึ้นตรงต่อพระองค์ก็ยิ่งตอกย้ำข่าวหรือว่าเป็นเรื่องจริง แต่จากที่เห็นในตอนนี้นางยังมีชีวิตอยู่และหันมาส่งสายตาทักทายพวกเขาที่สำคัญนางกลับมาช่วยให้พวกเขาลอดพ้นหายนะได้ทันเวลาพอดี ผู้ใดกันกล้าสร้างข่าวลือลวงโลกว่านางตายหวันเอี้ยนเหอเจียนอึ้งงันจนผงะไปเล็กน้อยหมุนกายหันหลังเต็มจะเดินออกจากสนามรบบังเอิญหางตาเหลือบไปเห็นภรรยาหันไปส่งสายตาให้เหล่าสหายเก่าร่างสูงใหญ่จึงยิ่งกระแทกเท้าเดินตึงตังออกไป อย่างฟานอี้อมยิ้มรีบวิ่งมาดักอยู่เบื้องหน้า ไม่ต่อสู้แล้วหรือเพคะหม่อมฉันก็นับเป็นทหารในหน่วยที่เจ็ดคนหนึ่งพร้อมรับการทดสอบกับพระองค์แล้ว คนขี้น้อยใจหลีตาพยายามตีหน้าขึงขังแล้วกล่าวเสียงกระด้างว่า ข้าเหนื่อยแล้วอยากอาบน้ำ เมื่อครั้งอดีตยามที่จำต้องปะมือกันหวานเอี้ยนเหอเจียนยังไม่อยากกระทำและตอนนี้เขากับนางเป็นสามีภรรยากันแล้วเขาหรือจะกล้าต่อยตีนาง ฮะเช่นนั้นก็ดีพวกเราไปอาบน้ำกันให้ข้าปฏิบัติท่านอาบน้ำดีหรือไม่ อย่างฟานอี้เบี่ยงตัวหลบสายตาผู้คนเล็กน้อยขยิงปลายเท้าขึ้นกระซิบพูดเสียงเบาที่ข้างหู ฝ่ามือเล็กข้างหนึ่งลูบไหลลอยจากรูปหมาป่าแยกเขี้ยวที่แผงอกนั่นเน็ตชื้นเหงื่อหวานเอี้ยนหูเจียนสูดลมหายใจเข้าลึกพยายามกดข่มความดีใจเอาไว้ในอกแซงตีหน้าขึงขังขึ้นกว่าเดิมสามส่วน ยกข้าให้สตรีอื่นแล้วจะมาสนใจปฏิบัติข้าทำไมอีก ขณะพูดร่างสูงใหญ่ก็สาวเท้าเดินกลับกระโจมหลวงที่ตนสั่งให้เจ้าใหญ่เร่งทางขึ้นชั่วคราวเหล่าแม่ทัพทั้งสี่รวมถึงทหารในหน่วยที่เจ็ดเห็นฝ่าบาทเสด็จกลับไปพร้อมว่าที่ฮองเฮาแล้วต่างคลางหือด้วยความโล่งอกแทบจะออกมาพร้อมกันอย่างฟานอี้เดินอมยิ้มเดินติดตามไปไม่ห่าง สามีข้าเวลาแง่งอนก็น่ามองไปอีกแบบ ผู้ใดแง่งอนกัน อย่างฟานอี้พยายามกลั้นขำกระทั่งทั้งสองเดินเข้ามาถึงท่านในกระโจมหลวงร่างเล็กรีบเดินขึ้นมาขวางเบื้องหน้าอีกครั้ง อาเจียน หากท่านทบทวนดูให้ทีเมื่อเช้าข้าเพียงบอกท่านว่าควรทับตัวเจินผิงเอาไว้ข้าไม่ได้บอกว่าจะยกท่านให้แต่งกับผู้ใดเสียหน่อยท่านเป็นสามีของข้านะ ลองสตรีหน้าไหนมาแย่งชิงท่านดูสิข้าจะกรีดหน้าผ่าท้องพวกนางให้ดูแต่ท่าน อย่างฟังข้าพูดไม่ทันจบก็แง่งอนลุกหนีออกไปเสียแล้ว หวันเอี้ยนเหอเจียนนิ่งไตร่ตรองจริงเสียด้วยนางยังไม่ได้พูดว่าจะยกเขาให้ใครเสียหน่อยเขาดันตีโพยตีพายน้อยใจไปเองเมื่อความจริงกระจ่างชายหนุ่มก็รู้สึกเก้อกระดักไม่น้อยแต่ยังคงวางหน้าเคร่งขรึมการถูกภรรยาตามง้อกันนับเป็นความสุขประการหนึ่ง แล้วฮูหยินอยากให้ข้ารับตัวองค์หญิงนั่นมาด้วยเหตุอันใด อย่างฟานอี้คลี่ยิ้มหวานฉ่ำเขาเอ่ยเรียกนางว่าฮูหยินเช่นนี้แสดงว่าอาการน้อยใจเริ่มทุเลาลงแล้วจึงรีบเอ่ยเล่าว่า มิใช่ท่านเคยบอกว่าขอเพียงข้าอยากแก้แค้นผู้ใดท่านก็จะช่วยชำระแค้นหรอกหรือ องค์หญิงเจินผิงผู้นี้ร้ายกาจนักเด็กคนนี้ชอบรังแกหวานหนิงบุตรสาวข้าแม้กระทั่งหวานหนิงป่วยหนักลุกขึ้นจากเตียงไม่ได้นางก็ยังไม่เคยละเว้น มากยิ่งกว่านั้นเหตุที่หวานหนิงป่วยหนักรักษาไม่หายเสียทีก็เพราะถูกเจินผิงกับจูสู้หลันมารดาของนางรอบวางยาพิษมาโดยตลอด หากเจินผิงไม่อยู่ที่นี่ข้าจะได้ทรมานนางเล่นชำระแค้นแทนบุตรสาว หวานเอี้ยนเหอเจียนไหนเลยจะเคยร่วงรู้เรื่องนี้ครั้นรู้สึกแล้วก็รู้สึกเจ็บแค้นแทนภรรยาและบุตรสาวของนางอย่างยิ่งในตาสีเทาจางเปล่งประกายวาวโรจน์ ตกลงข้าจะให้ฮูหยินได้ชำระแค้นสมใจ ขอบคุณสามีอย่างนี้แสดงว่าสามีหายแง่งอนข้าแล้วกระมัง ยัง ฮูหยินต้องรับปากว่าจะไม่ยกข้าให้ผู้ใดอีก หวันเอี้ยนเหอเจียนตอบเสียงขรึมอย่างแสร้งทำเป็นไม่สนใจเบี่ยงตัวหลบเพื่อเดินไปยังส่วนที่ใช้หนังวัวขึงเป็นห้องอาบน้ำอย่างฟานอี้รีบเดินไปขวางไว้เบื้องหน้ามือข้างหนึ่งยกขึ้นลูบไหล่แผงอกกำยำและหล่อนหน้าท้องแข็งตึงส่วนมืออีกข้างหนึ่งก็ลงตามไปกระตุกปมเชือกผูกเอวกางเกงจนมันร่วงหล่นไปกองอยู่ที่พื้นร่างสูงใหญ่พันตกอยู่ในสภาพเปลือยเปล่า สามีข้าเก่งกาจทั้งยังรูปร่างกำยำองอาจปลุกใจเร้าหัวใจสตรีเช่นนี้ข้าจะยอมยกท่านให้ผู้อื่นให้อย่างไร อย่างฟาดอี้กระซิบด้วยน้ำเสียงเย้ายวนลงมือปลดเรื่องอาภรณ์ตนเองออกจนร่างเปลือยเปล่าเช่นเดียวกับเขาเสร็จแล้วก็เอื้อมมือเล็กไปกอบกุมนวดคลึงแทงหยกที่กำลังเหยียดขยายขึ้นฝ่ายภรรยาตั้งใจปฏิบัติสามีแล้วก็กระทำเต็มที่นางเอื้อมมือลงใต้น้ำประคองความใหญ่โตที่บวมขยายและฮึกเหิมประดุจเหล็กร้อนก่อนจะกดสะโพกกลมกลืนของตนเองลงมาให้ส่วนนั้นค่อยๆสอดแทรกเข้ามาในเส้นทางบีบรัดคับแคบจนสองร่างประสานแนบแน่น อย่างฟานอี้ผละริมฝีปากออกห่างเล็กน้อยแล้วเอ่ยเสียงเบาว่า อาเจียนชีวิตก่อนข้าผิดหวังในรักชีวิตคู่ก็ล้มเหลวเคยหวาดกลัวจะไม่กล้าเริ่มต้นใหม่ดังนั้นชีวิตใหม่นี้ข้าหลงรักท่านแล้วท่านต้องรักข้าให้มากๆรู้หรือไม่ ได้ยินภรรยาออดอ้อนเว้าวอน หัวใจของหวานเอี้ยนเหอเจียน พันอ่อนยวบ ทอดมองใบหน้างดงามด้วยแววตารักใคร่ลึกซึ้ง ฟานอี้ ตัวข้า หัวใจข้า และวิญญาณของข้าเป็นของเจ้าเพียงคนเดียว ข้ารักเจ้าจะไม่มีตาเอาไว้มองผู้ใดแล้ว อย่างฟานอี้พอใจกับคำตอบยิ่งนัก ริมฝีปากแดงเรื่อยแยมยิ้ม แม่ทัพทั้งสี่คนยืนรอในเหนือหัวอยู่หน้ากระโจมหลวง รวมไปถึงองครักษ์เงาที่แฝงกายอยู่โดยรอบ ย่อมได้ยินเสียงคล้ายสถานการณ์กลางสนามรบ อันดุเดือดดังออกมาจากข้างใน แต่ละคนหน้าแดงหูแดง หัวใจคันคะเยอยุบยิบ อย่างยากจะทานทน หวานเอี้ยนเหอเจียนลืมตาตื่นขึ้นมาภายใต้ความมืด โดยมีร่างอ่อนแอนเปลือยเปล่าของภรรยา นอนหลับสนิทอยู่ในอ้อมแขน ก็แน่ละนางจะไม่เหน็ดเหนื่อยได้หรือปฏิบัติเขาอย่างแนบชิด เร่าร้อนตั้งแต่ในห้องอาบน้ำกระทั่งมาจบลงบนเตียงนอนนุ่ม เคี้ยวคลำหนนี้นับรวมได้ห้าครั้งกำมัง ความจริงเขาตั้งใจอยากให้นาง นอนพักยาวไปจนถึงเช้า แต่ด้วยความที่พวกเขาไม่มีอะไรตกถึงท้องมาตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้ว ทำอย่างไรก็ต้องปลุกนางขึ้นมากินสักหน่อย แล้วค่อยกล่อมนางนอนต่อ พรุ่งนี้ก็ตื่นเอาช่วงสายๆก็ได้ไม่เป็นไร หวานเอี้ยนเหอเจียน บรรจงทางร่างน้อย มาวางนอนข้างกาย จากนั้นก็เอื้อมมือไปจุดโคมไฟ คงเพราะไม่มีผู้ใดหาญกล้า เข้ามาขัดจังหวะภายในกระโจมหลวง จึงยังมืดสนิท เมื่อภายในกระโจมสว่างดีแล้ว ชายหนุ่มหันไปมองนาฬิกาน้ำ ซึ่งบ่งบอกว่าเป็นเวลายามโชสองเคอจากนั้นจึงลุกขึ้นไปคว้าอาภรณ์ตนมาสวมใส่ลวกๆ เลือนผมยังปล่อยยาวสยาย และเดินออกไปหาทหารยามที่ยืนเฝ้าอยู่ด้านนอกทว่าพบจาชัยยืนรอปฏิบัติแทน เจ้ามาได้อย่างไร กล่าวถามด้วยน้ำเสียงแหบแห้งเล็กน้อย เห็นฝ่าบาทไม่ได้กลับไปที่จวนเจ้าเมืองกระหม่อมเลยตามมาดูแลรับใช้ที่นี่พะยะค่ะ เช่นนั้นก็ดี สั่งให้คนเตรียมน้ำอุ่นกับผ้าสะอาดมาให้ข้า แล้วให้พ่อครัวต้มโจ๊กลังนกเอาไว้ให้ข้ากับฮูหยินสองชาม โปรดรอสักครู่พะยะค่ะ ครู่เดียวอย่างที่จาชัยกล่าวอ้างจริงเสียด้วย พอท่านราชเลขาคาดการทุกอย่างเอาไว้ล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ จึงให้คนจัดเตรียมข้าวของเหล่านี้ เอาไว้อย่างพร้อมสรรพ เพียงพริบตาอ่างน้ำอุ่น แล้วก็โจ๊กลังนกสองชาม ถูกนำมาวางเอาไว้บนโต๊ะกลางห้องโถง หวานเอี้ยนเหอเจียนโบกมือไล่คนออกไป แล้วเดินกลับเข้ามาที่เตียงนอนเพื่อปลุกภรรยา โอหยิน ลุกขึ้นไปล้างหน้าล้างตา กินอะไรรองท้องเสียหน่อย แล้วค่อยกลับมานอนต่อเถิด เห็นภรรยายังนอนขี้เศร้าไม่ยอมลุกขึ้น ชายหนุ่มจึงเดินมายังข้างเตียง ก้มลงไปเอื้อมมือแตะร่างน้อยเบาๆ พร้อมเอ่ยเรียกอีกครั้ง โอหยิน ลุกขึ้นมากินโจ๊กสักหน่อยเถิด เงียบทุกอย่างไร้ซึ่งการตอบสนองใดๆหวานเอี้ยนเหอเจียนนึกเอะใจขึ้นมารีบเอื้อมมือไปแตะแก้มนุ่มปรากฏว่าร่างของนางเย็นชืดไร้การตอบสนองราวกับศพคนตายนางในยามนี้มีสภาพเหมือนตอนที่เขาเข้าไปพบก่อนบุกด่านสู่เหอเต้ไม่มีผิดคราวนี้หวันเอี้ยนเหอเจียนรีบสำรวจที่ประจรทางข้อมือและซอกคอด้วยสีหน้าแตกตื่นซีดขาวแต่ทว่า นางไม่หายใจชีพจรของนางไม่เต้น จบไปแล้วนะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยายมีระบบสมาชิกแล้วสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ